We don't talk anymore.
คุณนะคุณนะ บวมเยี่ยมบวมเยี่ยม เนื้อโตบักไง ไปลงไปเอา
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับเก่งคอยโตนะครับ เอาเอากุญแจไปไป
เอาลงไปได้ไหม
อย่างน้อยใส่เก่ง
โอ้โห ตอนนี้กำลังไปเก็บปลานะครับโน่นน้องกิ่งแก้วอยู่โน่น กิ่งแก้ว ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยจับปลาไหลจักโตเลย พี่เก่งเก่งตัวนี้ ว้าวพี่น้องจะจับปลาให้ดู ตัวใหญ่มาก นี่ โอ้โอ้ลูกแม่ลูกแม่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยคือตัวใหญ่แท้ เขาแม่นปลาบ่เนี่ย อ้า แม่ เอาปากกา กี่แก้ว เฮ้ย ปลาหมุนขี้ต้ม เฮ้ยยังไม่ยังทางพี่คุณเก่ง เพื่อน จับได้ปะคะ
ได้เหรอเนาะคงมันอยู่ในสาข้างได้เนี่ย
จับเป็นบ่
เออโอ้ตื่นโอ้ตื่นตื่น
เอ้า อู้ไปยังไปยังไปยัง
ประคอ
เอาไปเอาไปเอาไป
มามามา
โอ้ยพี่เก่งจับได้สองตัว
ค่อยๆครับค่อยๆ
อู้ตัวนี้
ตามขึ้นตื่นเหรอ ไม่ใช่ ตามขึ้นตื่น ฮะตามขึ้นตื่น โอ้ตาพ่อตายเลย
เออ อืม นี่ อู้ปลาอะไรดีวะ
ไก่หัวนะหนู
เอาหนังมาดูกิน ใครพวกเก่งเลย ใครพวกเก่งเลย เห็นมาป่า
มีแต่ปลาคอน้อยมันสั่น
ถือเอา ถือเออ ถือเอาไปใครพวกเก่ง เออ ถือไปเด้อ
ยังเสื้อทองสิเออพูดนกเสื้อทองสิ เออ อืม อืม
โอ้ พี่ได้แล้ว
อืม ยกคืนโทรศัพท์ มันคือคักแถบานยกเสื้อพอน่ะ เห็นอยู่บ่หูพอเก่ง ได้นกคืนเอาซ้ำนี่
เก็บไข่
ไปพุ่น พุ่น เอา จริง เอาใส่ขีดเอาใส่ขีดนี่ ทั้งจับ รู้จักปลาอยู่ ปลาหยัง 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 พุ่นปลาคอใหญ่พุ่น
ถือเอาเลย เออถือเอาพอเก่งขึ้นน่ะ เออถือไปเด้อ ถือสองมือเออ เออเก่งเก่ง เออเห็นพอเก่งเหรอ พอเก่งไหนปลาได้บ่ เออนั่งเลยที ไปไปไปปลานั่นไม่ใจไป ไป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  เราไปดูปลากัน อืม ปลาขึ้นมาหลายแล้ว นี่ ว้าว อืม เออเห็นปะว้าว ว้าว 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 ว้าวเห็นปะ ปลาปะ เออปลาไป ปลาปลาข้อไหม เออปลาคอ
ปลาข้อจังได๋ยิน ปล่อยขึ้น
ปลาคอ ปลาช่อน ปลาช่อนเอออาทายมีจอยเออทายอะไรเด้อ โอ้ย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  คุณนกนกเห็นบ่นกมันสิมากินปลา ให้เบิ่งบ่ ไปไปนี่ เออ ไอ้แดงเหรอเนอะ ไอ้แดง ไอ้แดงยิ้มหน่อย พอแกล้งกัน นั่น
น้ำบกอีกแล้ว ไม่สิสิได้แถมหมอน้ำก็บ่อัน มีฝา
เอายืนเด้อ
นั่นปลาดุกเอาส่วนไปเลย เอา ปลาดุก ว้าปลาสลิดล็อกไง นั่น
ตอนนี้ เก็บปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งปลากันเลย อันนี้คือปลาสลิด ปลาสลิดล้วนๆเลยกับปลาเข็ง ปลาสลิดนะคะ ปลาสลิด ปลาปลาคอจะอยู่ใน ปึ๊บ ก็ อืมคือใส่น้ำเลย อืม หลายหลาย โอ้โหนี่ มันจะคนเห็นบ่ตัวนี้อู้ย มันตัวแบบไงอะ อืม โอ้โหนู่นนู่น ตัวสำคัญใหญ่ หลายดีหลายหลาย อืม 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 ตัวใหญ่มันจะอยู่ข้างล่างพุ่นละ เดี๋ยวใส่อีกทีนึง จะกลับมา
มึงคุณเจ็ดสี่โลด
คุณกิ่งคุณกิ่ง คุณกิ่งบ่กลับบ้านบ่ สวัสดีค่ะแน่ จ้ะจ้ะ
ยังหัวยังไม่ลงเลย
โอ้ย สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ
ฉันใช้ค่ะ
เออ
เห็น แค่
อย่า เอ้ยได้ปลาไรบ่
นี่ตะกู
ได้ปลาไรบ่
ดังไฟหาบ่กินเลย บอกกูดังเหียงว่ะ
ได้ปลาไรบ่คุณกิ่ง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยไปกิน
นี่ปลาเข็ง ปลาสลิดคุ้งน้อย อยู่พุ่นอีกอยู่พุ่นก็มีอีก
ไม่เห็นอ้วนอุดมสมบูรณ์ดีตัว
เก่ง
สิพ่อขายบ่ป้าเนี่ย
ถือนะ
ขายมันแล้วก็เข้าตัว
จะได้สังไม่ช้ำ
แต่มานอนเผาเจ้ามาแรงเสียงมาซับแถวดิมันเหมือนหมด
จอดที่
ไปคือพญงอ แม่นตัวหรอ
เดินไปนะ ยิ่งจ้ะ หาอยู่นะ
โอ้ยนั่งขี่กิน
หาอยู่นะ
สาใจยังหน่อยๆสาใจยังถึง
โอ้ยหนาว
อีเสียอีเสียที่ เราว่าสิบ่ลงมันว่าฉันจะ
หนาว
เขาไปเสียไปนี่
ไปเด้อไปเด้อครับ
มันคำมันคำ
ไปเด้อบ่เก่ง หกร้อยสิบบาท ตามเอามาให้หกร้อยเท่า
ไปไปปลาเพื่อเที่ยว ใส่ถุง
ไป
ล่างขึ้นมา
ไป
เอามาที่
โอ้ยเดี๋ยวไปหิวก่อนเลย
ไปค่ะ
เฮ้ยหนาว
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องกิ่งแก้วด้วยนะน่าน บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยุกเบิ้งยุกเบิ้ง อันนี้ก็กิโลรวมกัน
ปลาคอโหลครับ
โอ้โห โอ้โหตัวมันเริ่มเลย
แปดโลเก้าโลพอดี
รอด
อ๋อเบิ่งแต่หางเบิ่งแต่หาง
โอ้โห
อนาคอนดา
ถือกอกูบ่น
เนี่ย
เต็มร้อย
เฮ้ยเอาไว้นี่ไหนปัจจุบัน
ไปไป